พี่คนนั้นเขาก็ไปไปล้าง ไปล้างให้นะครับผมเพราะว่ามันเปื้อนเปื้อนมันเปื้อนดินเปื้อนโคลน อืมก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าคนหรือว่าเป็นรอยแบบว่าฝนตกแล้วก็แบบ แต่มันไม่แต่ถ้าเป็นรอยดินดินตกลงมาใส่มันก็ไม่น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะที่ผมถ่ายเมื่อวานเนาะ พี่เขาก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับก็ไป ไป ไปเช็ดนะครับผม อ่านี่ ส่วน อ่าอีกเรื่องนึงนะครับผมผมก็ปรึกษาแล้วนะครับเรื่องการตัดไม้ไผ่ก็ไม่อนุญาตนะครับผมชัดเจนนะทุกคนไม่ต้องมาถามแล้วต้องไม่มาบอกแล้วนะคือไม่อนุญาตนะครับเพราะว่า พูดชัดเจนแล้ว ไม่ได้เจ้าหน้าที่จริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่ขอให้อยู่แค่ฝั่งนี้ใช่ครับแต่ก็ไปได้ถ้าใครจะไปก็ไปได้แต่ว่าอย่าเอาไปของไปทิ้งไปไหว้ไว้ตรงนั้นก็พอสกปรก
นี่ใช่น้องจอนนี่ใช่ไหม
ครับผม
ไม่มีความสามารถหรอกค่ะ
เดี๋ยวพี่ผมฝากนิดนึงนะเอ่อไม่ต้องมาถางไม้นะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถางเด้อ แต่ขอบคุณมากที่ที่ที่ไปล้างที่ไปล้างให้ ดี ครับผมดีดีครับดีครับ ถ้าจะดีผมฝากมีขยะไหมพี่เอาไปหน่อยได้ไหม ขยะบนนั้นมีไหม ที่เป็นพวกพลาสติกนะ มีไหมขวดน้ำ อ่าฝากฝาก